เฮ้ยเนยฉันว่าจะลดความอ้วนแล้วนะฉันจะงดกินข้าวแล้วหันมากินนี่แทนแซนด์วิชเนี่ยฉันทำมากินเองด้วยแหละ
โห ผักมันไม่มีเลยนะ
มันจะมีผักได้ยังไงล่ะก็ฉันอยู่หอจะออกไปซื้อก็ขี้เกียจอีกอย่างว่าแหละพื้นที่ในหอมันก็ไม่มีที่จะปลูกด้วยแหละ
ก็จริงแหละ แต่ได้ยินมาว่ามันมีวิธีการปลูกผักแบบง่ายๆด้วยนะ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
แบบไหนอะ
ก็ปลูกผักไมโครกรีนไง
อยากปลูกผักไมโครกรีนใช่ไหม เรื่องง่ายๆ เดี๋ยวทำให้ดู
เริ่มจากเตรียมอุปกรณ์ ถาดเพาะ ดินเพาะ กระบอกฉีดน้ำ แล้วก็ลงมือปลูกเลย
ขั้นตอนแรกนะ
นำเมล็ดไปแช่น้ำ 12-15 ชั่วโมง
เราจะเอาเมล็ดที่ผุหรือว่าเป็นเม็ดสีดำเนี่ยออกไป จากนั้นนะเราจะเอาดินเนี่ยใส่ถาดเพาะความหนาประมาณ 2-3 เซนติเมตร แล้วเราก็จะเอาเมล็ดเนี่ยโรยให้ทั่ว เวลาเราโรยอย่าโรยให้หนาหรือบางเกินไปนะ จากนั้นเนี่ยเราจะนำดินเพาะเนี่ยมาโรยกลบเมล็ดนะ ให้ความหนา 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำน้ำเนี่ยมาฉีด เวลาฉีดเนี่ยต้องฉีดให้ชุ่มถึงในดินเลยนะ เพราะว่ารากเราเนี่ยจะได้งอกออกเร็ว จากนั้นเนี่ยเราก็จะรดน้ำอย่างเงี้ยเป็นประจำทุกวันเช้าเย็นประมาณ 10 วัน แล้วก็ได้ต้นอ่อนตามที่เราต้องการ
เนยผักเราพร้อมกินแล้ว
ก็ดีนะ เราจะได้มีผักกินแบบง่ายๆ โดยที่ใช้พื้นที่ในการปลูกน้อยอีกด้วย
เนยฉันมีไอเดียอีกอย่างหนึ่งนอกจากเราจะทำกินเองแล้วอะเราลองมาปลูกขายเพื่อหารายได้เสริมกันอีกดีไหม
ก็ดีนะ
โอเคลุยกันเลย
ไป
เก่งจังช่างทำได้